ขณะนี้ตำรวจได้ส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะครับ
อืม
ไม่นำตัวไปขอขมาศพ
นี่คุณ
หืม
และทำแผน
บ้านเรานะมีแต่ข่าวความรุนแรงทางเพศไม่เว้นแต่ละวันเลยเนี่ย
ตามที่ญาติเองก็ ที่เรียกร้องมาเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็
ข่มขืนบ้างทำร้ายร่างกายบ้าง
ไปที่โรงพัก ประชุมกันชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่อง
เวลามีข่าวแบบนี้ขึ้นมามากๆเนี่ย
ตำรวจก็บอกว่า ผู้ต้องหา
ผู้หญิงหลายคน
ไม่ยอมไป
ก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเหมือนกันนะแม่
นะครับ
และอีกอย่างนะ
มี
เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย
อำเภอพนัสนิคม
หลายคนก็ยังไปโทษที่ผู้หญิงอยู่เลย
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ
เฮ้ยทั้งๆที่เป็นความผิดของผู้ชายแท้
ซึ่งมีผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้ว
อืม
เป็นการก่อเหตุกับหญิง
ๆอืม
แล้วเนี่ยดึกแล้วลูกเราก็ยังไม่กลับมาอีก
วัยประมาณสามสิบปี และเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แม่เริ่มเป็นห่วงแล้วเนี่ย
เอานะแม่
นอกเหนือจากคดี
ลูกเราอ่ะเขาดูแลตัวเองได้แล้ว
น้อง ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่ายังมีคนในกลุ่มสูง
หนูกลับมาแล้วค่ะ
ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่เข้าใจ และทำให้ฉันไม่รู้สึกว่าโชคร้ายที่เกิดมาเป็นลูกผู้หญิง แต่ก็ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนในสังคมนี้ จะโชคดีเหมือนฉัน
อืม พ่อกับแม่คะ
หืม
ถ้าหนูจะสมัครประธานนักเรียน พ่อกับแม่จะโอเคไหมคะ
อืม โอเคสิ เพราะว่ามันก็ดีนะ เวลาเราอยากจะทำอะไรเพื่อส่วนรวมเนี่ย เราก็จะได้ทำได้เต็มที่ไง
อืมว่าแต่เราแน่ใจแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วสมัครประธานนักเรียนเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอะลูก
ต้องได้เกรด สองจุดห้า ขึ้นไป
อืม
แล้วก็เรียนอยู่ม ห้า แต่ก็มีอีกอย่างอะแม่
หืม อะไรอะลูก
อะไรอะลูก
ต้องหาครูรับรองคุณสมบัติให้ครบห้าคนค่ะ ครูคะ เซ็นใบรับรองให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูจะสมัครประธานนักเรียนค่ะ
เธอแน่ใจแล้วใช่ไหม เอาเวลาไปเรียนเพิ่มดีกว่าไหม
โรงเรียนเราอ่ะยังไม่เคยมีประธานนักเรียนเป็นผู้หญิงเลยนะ
โรงเรียนของเราอะผู้ชายเยอะนะ แล้วเราอะเป็นผู้หญิงอะ จะคุมเขาไหวเหรอ
ช่วยครูดูหน่อยละกัน เด็กนักเรียนหญิงของเราอะแต่งตัวกันไม่เรียบร้อยเลย
ครูเซ็นให้ ครูว่าเธอทำได้
เอา เอาเลย ลุยเลยลูก
แล้วถ้าลูกได้ประธานนักเรียนลูกจะทำอะไรบ้างล่ะ
ผู้หญิงควรจะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น สนามกีฬา กีฬาที่ผู้หญิงชอบเล่นก็ไม่มีพื้นที่ชัดเจน บางครั้งเราต้องไปหาพื้นที่กันเอง หรือกิจกรรมชมรมต่างๆ ก็กีดกันรับแต่ผู้ชาย จนทำให้ผู้หญิงต้องไปอยู่ในชมรมที่ทุกคนคิดว่าเหมาะสมกัน ทั้งๆที่เราก็เล่นกีฬาเป็น เล่นดนตรีเป็น และก็มีความสามารถ
แล้วถ้าต้องเท่าเทียมกันทำไมยังต้องมีคำว่า lady first อยู่อะแล้วมันเท่าเทียมกันตรงไหน
ผู้ชายหลายคนก็มักจะมองว่าพวกเราอ่อนแอ แต่เราเป็นสุภาพสตรีที่รู้จักมารยาททางสังคมดีพอว่าใครมาก่อนหรือมาหลัง เราแค่อยากให้สังคมในโรงเรียนของเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่แบ่งแยก
เบอร์สองนะ เบอร์สอง
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาพูดถึงนโยบายของพรรคพรรคเรานะครับผม นโยบายแรกของเราก็คือกีฬาครับผม
ไหนจะชวนไปไหนบอกสิ
จะไปกินขนม
ขนมร้านไหน
ก็บิงซูอ่ะ
ได้
อยากกินใช่ เฮ้ย เราแพ้แน่เลยอ่ะ ฝั่งนั้นมีแต่นักกีฬาโรงเรียนเลยนะเว้ย
นักกีฬาก็ไม่ได้แปลว่าจะทำได้ทุกอย่างปะแก หรือว่าเราไม่ได้เป็นนักกีฬา ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้นะ
โอเค
ไปเถอะ เดี๋ยวคนเยอะพอดี
กินรสอะไรดีอ่ะ ไปเร็ว มีร้านใหม่ด้วยรู้ยัง
ลองกันไปดู
ไป อะไรอ่ะ
สู้ๆนะลูก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ เราก็ทำได้อยู่แล้วล่ะ พ่อว่าลูกพ่อทำได้อยู่แล้ว
ถ้าสิ่งที่เราทำอะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวลนะลูก
อืม
พ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้ลูกนะ
อืม อ่ะกินกินลูก <laughs> นี่อันนี้ก็อร่อยนะลูกเต้าหู้
ทานเยอะๆพ่อตักให้ลูกหน่อยสิ
อ่ะ ลองกินดู อืมอร่อยนะ พ่อชอบอันนี้ อ่ะกินเลยลูก
วันนี้ เราจะให้ผู้สมัครลงประธานนักเรียน มาอภิปรายหาเสียงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะ และไม่ว่าผู้ใด จะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ในการเลือกตั้ง ครูเชื่อว่าพวกเราอ่ะจะรับฟังกันและกัน และร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
เราจะทำให้โรงเรียนของเราเป็นผู้นำทางด้านกีฬา จะมีอุปกรณ์กีฬาใหม่ๆ และสนับสนุนนักเรียนของเราให้ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียน เรื่องเรียน เราจะมีอาสา พี่ติวหนังสือให้น้อง และจัดกิจกรรมพิเศษให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสี หรือเรื่องค่ายอาสา ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เราต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง และกล้าคิดอะไรใหม่ๆ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ พวกเราเบอร์หนึ่งครับ
เราจะสร้างให้โรงเรียนของเราเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างโอกาสให้กับทุกคน โรงเรียนของเรามีนักเรียนหญิงที่เล่นดนตรีเก่งมาก แต่ก็ไม่มีพื้นที่ เรามีนักเรียนหญิงที่เล่นกีฬาเก่งมาก แต่ก็ไม่ถูกสนับสนุนเท่าผู้ชาย ชมรมทุกชมรมเราจะไม่จำกัดชายหญิง และไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ก็ไม่สำคัญเท่ากับการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยมาตรฐานเดียวกัน เราจะสร้างโอกาสให้ผู้หญิงที่มีความสามารถ และใช้ความสามารถนั้นแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราก็มีความเข้มแข็ง ความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่นทะเยอทะยานไม่แพ้กับผู้ชาย และทุกคนควรได้รับโอกาสในทุกๆอย่าง อย่างเท่าเทียมกัน
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สอง
วันนั้น ฉันไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นประธานนักเรียนหรอกนะ แต่สิ่งที่ได้ มันมากกว่านั้น
ถ้าทุกพื้นที่ในสังคมมองเห็นคุณค่าความเสมอภาคเท่าเทียมกันทั้งหญิงชายได้จริง ก็คงดีสินะ